สวัสดีครับทุกๆคนแซมมีรถมาแนะนำอีกแล้วนะครับในส่วนของเจ้าคันนี้ Toyota Camry 2.0G 167แรงม้านะครับจะบอกว่ามีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับบอกราคาไปก่อนเลยครับ689,000บาทนะครับเจ้าคันนี้เลขไมล์179,900กิโลเมตรนะครับป้ายทะเบียนก็สวยด้วยครับ1668นะครับเลขไมล์17 วิ่งไม่เยอะนะครับ170,000นะครับผมมามาดูด้านหน้าก่อนเลยไฟหน้าสวยๆใสๆนิ่งๆเลยเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้2จุดนะครับดูไฟตัดหมอกนะครับครบๆนี่กระจังด้านหน้าเป็นแบบเป็นโนแบ็คนะครับอันนี้คือเป็นหน้าโฉมปัจจุบันแล้วนะปัจจุบันเลยนะครับผม2 0 0 0ซีซีครับ1,67แรงมานะครับฝาหน้าเดิมๆเ,เลยเห็นไหมครับรูตรงนี้คมๆ นะครับคมคมผมเม็ดอาร์คอยู่ครบครบซีนยาแนวเดิมเดิมจากโรงงานเล็บจิกเรามาเห็นครับจะมีรอยเล็บนี่คือฝาเดิมเดิมจากโรงงานนะถ้าจิกไปเป็นสีเป็นรอยแข็งๆนี่คือไปทาสีฝาหน้ามานะครับผมสติกเกอร์นะครบครบเลยนี่เม็ดอาร์คครบครบมาตรวสอบกันอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจน็อตเดิมเดิมนะสังเกตนะน็อตแก้มด้วยก็เดิมเดิมด้านข้าง ในส่วนของตัวโชค๊คเห็นไหมครับเบ้าโช๊คก็จะมีนี่ตัว BL นะครับนี่คือเดิมเดิมนะนี่สีเดิมเดิมเม็ดอาร์เดิมเดิมนะครับคานก็เดิมเดิมเช่นกันนะดูนะครับน็อตไฟหน้าดำสนิทเครื่องเดินนิ่งมากนะครับฟังเสียงเลยนะตัวนี้จะเป็น BR นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมดู น็อตฝากระโปรงอีกฝั่งจะไม่ขยับน็อตแก้อีกฝั่งก็เช่นกันนะสวยมากนะครับน,นี่มีตัว R ซ่อนอยู่ตัว R ารอนอยู่ด้านนี้นะสวยจริงๆนะครับผมมาอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องเป็นตัว L นะดูกน่นะครับนี่นะครับมีตัว L อยู่ด้านในขอ,อยาตปิดฝากระโปรงนะครับหน้าเดิมแน่นอนสวยมากนะครับ ทะเบียนก็สวยแหละครับ1668นะดู้านข้างมาดูยางกันหน่อยดีกว่านะครับผมยางขอบ16นิ้วนะครับเป็นของบิส stone นะครับผมปี2022สัปดาห์ที่20นะครับผมยังใช้ได้อีกยาวๆนะกระจกมองข้ามสวยงามนะครับผมจะมีตัวนี้ด้วยนะครับแสงมาสะท้อนนิดนึง เตือนจุดนี่ครับเตือนจุดบอดด้วยเวลาเราจะแซงขวาแซงซ้ายเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนเป็นไฟสีเหลืองๆนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นมาดูภายในครับเป็นเบาะหนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับคอนโซลมีลายไม้ด้วยนะครับเพิ่มความหรูหราความพรีเมียมด้านหน้าเป็นในส่วนของระบบสัมผัสระบบทัชสกรีนนะครับมาพร้อมกล้องมองหลัง เกียร์ออตโต้นะครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับผมเบรกมือไฟฟ้ามีเบรกออตโตโ้โฮด้วยสำเนาเล่มปี18นะครับ167เลงมา้า 2,400cc นะครับผม18แท้แน่นอนนะครับผมมาดูน,อน็อตด้านข้างเห็นไหมครับสวยงามอยู่เลยสติ๊กเกอร์มอกรแผ่นเพจโอค้ครบเลยมา ดูด้านท้ายนะครับสวยมากๆนะถ้าด้านท้ายจะมีม่านเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับม่านตรงนี้เราแกะออกได้นะผู้โดยสารตอนหลังมาพร้อมแอร์ด้วยนะครับผมดูผ้าหลังคาก็ยังสวยอยู่นะไฟไฟติดครบนะครับมาดูด้านท้ายกันหน่อยว้าวท้ายเดิมๆสวยงามมากนะครับ 2.0G นะครับเซนเซอร์ถอยหลังมีให้2จุดนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยมาดูท้ายก่อนฝาท้ายก็เดิมๆนะครับผมก็ดูตรงนี้ครับคมๆแล้วก็ซีนยาแนวเนี่ยเ,เล็บจิกไปได้เลยจะเป็นรอยเล็บไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านี่ครับมันไม่โฟกัสอ่านี่นี่อ่านี่ครับอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับผมด้านข้างด้วยจิกไปเลย ถ้ามันแข็งๆหรือว่าสีเป็นแตกๆติดเล็บมาเนี่ยแสดงว่ามีการทำสีที่ฝ่า้ายนะแล้วก็นี่จากโรงงานนะครับจะมีรูตรงนี้นะอีกฝั่งนึงต้องเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเหมือนกันเล็บจิกอ่ะนี่เห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยเล็บเลยนี่คือเดิมๆจากโรงงานนะครับผมหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอน2.0 G มาดูในส่วนของ เลขกิโลเมตรกันดีกว่าเลขไมค์เห็นไหมครับ1 7 0 9 9กิโลเมตรที่ใช้งานไปไม่เยอะนะครับวิ่งไม่เยอะเลยพวงมาลัยยังไม่แตกนะครับผมสวยงามอยู่เลยนะสวยงามมากนะครับผมมีตัวในส่วนของตัวนี่ด้วยครับคุชคอนโทลด้วยเวลาลูกค้าวิ่งทางไกลเนี่ยเราเมื่อเท้าเนี่ยกดล็อกความเร็วไว้ได้เลยนะครับแต่เติมคันเร่งที่ ที่พวงอะไรก็ได้หรือว่าที่คันเร่งก็ได้นะได้หมดมาดูเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ R ให้ดูนี่นะครับมาพร้อมกล้องมองหลังกับตัวเสียงเซนเซอร์นะครับนี่ตัดตัดแสงนะครับกระจกตัดแสงเป็นแบบออโต้นะครับผมแล้วก็จะมีม่านด้วยเดี๋ยวผมปิดปุ๊บนัานครับม่านปิดขึ้นมาเดี๋ยวเข้าเกียร์ R ให้ดูปุ๊บ เห็นไหมครับอ่าม่านลงมาเลยครบครบโอ้สวยงามสวยงามแนะนําครับคันนี้ทะเบียนก็เป็นมงคลแล้วก็สวยแล้วนะครับหนึ่งหกหกแปดนะครับผมสองจุดศูนย์จีปีสองพันสิบแปดนะครับเลขไม้หนึ่งแสนเจ็ดพันราคาหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทฟรีค่าโอนให้ด้วยนะราคานี้ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเบ็ดเสร็จจบราคานี้เลยนะครับผม ใครสนใจรีบเลยนะครับผมไม่น้อยๆแบบนี้นะครับ0633543692นะครับ0ูนย์แปดหนะครับรถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับติดกับไบเทคบางนาโทรหาแซมก่อนนะครับถ้าจะเข้ามาดูรถนะครับผม063543692กนะครับ0ูนย์แปดหนะครับแล้วก็แซมลืมแจ้งไปนะครับวันที่2 1ถึง27นี้แซมไปต่างประเทศนะครับแซมจะทิ้ง ไลน์ไอดีไปที่ใต้คลิปนะครับติดต่อผ่านทางไลน์ได้เลยนะ0ู6 3 5 4 3 6 9 2โอเคครับผมไปแล้วสวัสดีครับผม